ในการ ฉีดวัคซีน ป้องกันโควิด ที่ทางราชการบ้านเมืองได้ จัด ให้พวกเราทั้งหลายประชาชน ทุกๆคน ได้มาฉีดเนี่ย ก็เพื่อให้เกิดความปลอดภัย ให้เกิดความปลอดภัยในชีวิต ให้มีความเป็นอยู่ของเราเนี่ย เป็นอย่างปกติ ตอนนี้เรามีเครื่องป้องกันแล้ว ป้องกันชีวิตของคน ไม่ต้องเจ็บป่วย ไม่ต้อง เสียชีวิต เพราะโควิดก็คือวัคซีน เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคน ไม่ต้องไปกลัววัคซีน แต่จงกลัวโควิด เพราะว่าวัคซีน ไม่ทำให้เราเสียชีวิตได้ แต่ว่าโควิดนั้น อาจจะทำให้เราเสียชีวิตได้ เพราะนั้นพอเรามีโควิดเรามีวัคซีนแล้ว นี่ทางคุณหมอก็ มารับรองกับอาตมาว่า รับรองว่า ปลอดภัย ฉีดวัคซีนแล้วจะปลอดภัย ขอให้เราทั้งหลายมา ตั้งใจขึ้นมาทำใจให้แข็งแรงทำใจให้เข้มแข็ง ก็จะไม่ต้อง ไปพะวักพะวง ผลข้างเคียงของวัคซีนก็ขอให้ทุกคน ได้เข้าใจและก็ ร่วมแรงร่วมใจกันมาฉีดวัคซีนแล้วเราก็ชีวิตจะปลอดภัยเจริญพร
วันนี้อาตมาภาพได้มารับการ ฉีดวัคซีน เพื่อป้องกันโรคโควิด จากคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลสวนดอกมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อจะ เป็นเหตุสร้างภูมิต้านทาน ในการ ป้องกันโรคโควิดที่จะเข้าสู่ร่างกายของเรา จึงขอเชิญชวน ภิกษุสามเณรและญาติโยมทั้งหลาย วิธีที่จะป้องกันตัวเองเพื่อให้ รอดพ้นจาก โรคภัยครั้งนี้ ก็คือการรับการฉีดวัคซีน เป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้ชีวิตของเราปลอดภัย และเป็นการป้องกันไม่ให้โรคภัยไข้เจ็บนี้ระบาด วัคซีนจึงถือว่า เป็นสิ่งที่สำคัญในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นจึงขอเชิญชวนท่านทั้งหลาย ได้พร้อมใจกันมา รับการฉีดวัคซีน ได้รับความสะดวกจากคณะแพทยศาสตร์ เมื่อฉีดแล้วก็มีความรู้สึกว่า ไม่มีอะไร ทุกอย่างปลอดภัย อย่าเสพข่าว จนเกิดความรู้สึกว่ากลัว วัคซีนจึงถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็น ในปัจจุบัน
บางคนก็กลัว บางคนก็ไปพูดว่าเข็มยาวแทงเกือบทะลุแขน ก็ทำให้คนกลัวกัน จริงๆแล้วก็ธรรมดา มดกัดก็ยังเจ็บกว่า ฉีดแล้วก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โดยเฉพาะคนที่ไม่มีโรคประจำตัว อย่างวันนี้อาตมาภาพก็ได้ฉีดไปแล้วประมาณ เกือบครึ่งชั่วโมง ก็ปกติดีทุกอย่าง ก็ขอเชิญชวนทุกท่าน ถ้าเราได้มีภูมิป้องกันแล้ว คุ้มกันแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีงาม เพราะว่าอย่างน้อยไม่ถึง 100% แต่ก็ป้องกันเอาไว้ก่อน ก็เป็นสิ่งที่ดีงาม
เจริญพรวันนี้ได้ มาฉีดวัคซีน เป็นเข็มแรกวันแรก ความรู้สึกก็คือมันไม่มีอะไรเลยเหมือนกับเราเจาะเลือดธรรมดา เพราะนั้นอยากเชิญชวนพวกเราทุกคนที่ มีโอกาสอยู่ละแวกใกล้เคียงนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พยายามที่ฉีดให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ ไม่น่ากลัวอย่างที่พวกเราคิด วันนี้มีครูบาอาจารย์ มาได้รับ การฉีดวัคซีนเยอะแยะมาก มายืนยันโดยความรู้สึกว่าปลอดภัยไม่มีอะไรแน่นอนก็เจริญพร